สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชม Suzuki Swift นะครับ คันนี้ใส่เป็นล้อขอบ สิบห้า นิ้ว ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า รหัส X นะครับเป็นสี จี เอ็ม นะครับหรือเรียกกันว่าสีเทากันนะครับเทากันเมทัลลิกนะครับเป็นสีโทนเข้มนะ รัดด้วยยาง หนึ่งเก้าห้าห้าห้า Toyo TR1 นะครับคันนี้ ผมให้ดูรอบตัวก่อนเลยนะครับแล้วเราค่อยไปดูกันที่ตัว ล้ออีกทีหนึ่งนะครับ คันนี้เดิมๆนะครับไม่ได้โหลดอะไรเลยนะครับทั้งหน้าและหลังเลยนะ ผมเดินรอบเลยนะคันนี้ขอเดินรอบเลยแล้วกันนะครับ ล้อสเปคกว้างเจ็ดออฟสามห้าไม่ล้นนะครับกำลังพอดีซุ้มนะครับ คันนี้มีท่อแล้วนะ เดี๋ยวผมขอไล่เดินรอบคันก่อนนะ เดี๋ยวจะหมุน ตัวล้อให้ดีกว่า ให้เป็นล้อตรงนะครับเดี๋ยวสักครู่นะ จะได้เห็นว่าล้อหน้าล้นหรือไม่ล้นยังไงนะครับ โอเคเรามาดูกันที่ตัวล้อหน้า ก่อนเลยนะครับว่าล้นหรือเปล่า กว้างเจ็ดออฟสามสิบห้าสเปคจะอยู่ประมาณนี้นะครับไม่ล้นเลยนะพอดีซุ้มมากๆนะครับ fitment กำลังพอดีนะ เป็นยางหนึ่งเก้าห้าห้าห้ามันจะอ้วนๆหน่อยนะครับ ความสูง เดี๋ยวผมจะใช้มือนะครับ ตอนนี้สี่นิ้วมือเลยพอดีพอดีนะครับสี่นิ้วมือผมพอดีเลยไม่หลวมพอดีมากนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับเดิมๆนะ เดิมๆของคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูโซนด้านหลังนะครับคันนี้ก็เดิมๆนะ ลองดูนะครับ เท่ากันเลยนะหน้าและหลังสเปคสี่นิ้วมือเท่ากันเลยนะครับทั้งหน้าและหลังนะ เดิมๆนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวล้อกันต่อแล้วกันนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อนะ ตัวนี้เป็นล้อ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า รหัส X นะครับ เป็นงานไทยงานอาร์ตนะครับชื่อว่างานอาร์ตเลยนะครับ ART นะ เป็นสีเทา gunmetallic นะครับหรือเรียกอีกสีว่าสี จี เอ็ม นะครับ รัดด้วยยาง Toyo TR1 นะครับหนึ่งเก้าห้าห้าห้านะครับ ดอกยางก็ sport racing เลยนะครับ ตัวนี้หนึบมากๆนะครับ แล้วก็ลุยน้ำได้ระดับหนึ่งเลยนะ มี rim guard ป้องกันขอบล้อเหมือนเดิมนะครับ ยาง soft พวกนี้ ตัวนี้เป็นยางกึ่ง soft นะครับ tread wear อยู่ที่สามร้อยสี่สิบ tread wear อยู่ที่สามร้อยสี่สิบนะครับ มาดูตัวล้อต่อใกล้ๆนะ ตัวล้อขอเสนอนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นดุมลึกนะ เบ้าดุมจะลึกนะครับอ่าเบ้าดุมจะลึกนะ มิติอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วได้นะครับ ตรงนี้ก็มีออฟเซตออกมาอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งเหมือนกันนะครับ ก้านจะเป็นก้านรหัส X รหัส X ดูยังไงนะครับ รหัส X คือตรงนี้มันจะเพียวเล็ก รหัส N มันจะอ้วนนะ ตรงนี้มันจะอ้วนนะ นี่คือรหัส X นะครับ มีปั๊มครบ มีปั๊มให้เห็นเลยนะครับว่า ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ แล้วก็มีปั๊มตรงนี้ด้วยนะ อ่า ตัวนี้เป็นสีเทากันเมทัลลิกนะครับ จะมีเกล็ดบลอนบอลด้วยนะ เป็นเกล็ดบอลบอลนะครับ มิติตรงขอบจะเป็น step คิ้วสองชั้นนะครับ อันนี้คือสวยมากๆเลยนะ งานนี้บอกเลยว่าต้องเล่นนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ต้องเล่นนะครับ จับต้องได้นะครับตัวนี้ ตัวล้อกับยางประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูรถกันต่อนะเอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหา ล้อแบบนี้ใส่กับ Eco Car ทุกรุ่นเลยนะครับ สเปคนี้ใส่ได้กับรถทุกรุ่นนะ ลองดูแล้วกันนะครับ ล้อยางชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นโปรโมชั่นตอนนี้นะ เพราะล้อยางราคาไม่ขึ้นนะ โอเค สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ